อีกหนึ่งงานที่จัดขึ้นที่จังหวัดระยองเป็นงานประจำปีค่ะนมัสการพระบรมสารีริกธาตุศรีอู่ทองระหว่างวันที่ 19 ถึง 22 กุมภาพันธ์นะคะณวัดอู่ทองจังหวัดระยองเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ประชาชนค่ะ นายเกียรติศักดิ์ตั้งเจริญสุทธิชัยนะคะเป็นประธานเปิดงานนมัสการพระบรมสารีริกธาตุศรีอู่ทองประจำปีครั้งที่ 8โดยมีนายอานนท์วงแย้มประธานคณะกรรมการจัดงานไวยาวัจกรคณะกรรมการผู้นำองค์กรและประชาชนเข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียงค่ะ โดยการจัดงานในปีนี้กำหนดขึ้นในระหว่างวันที่ 19 ถึง 22 กุมภาพันธ์ 2569 รวม 4 วัน 4 คืน ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปณวัดอู่ทองเพื่อเปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชนนั้นได้มาร่วมสักการะบูชาและประกอบกิจกรรมทางศาสนาเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ สำหรับพระบรมสารีริกธาตุศรีอู่ทองนั้นมีประวัติความเป็นมาอันสำคัญโดยพระบาทสมเด็จพระภูมิพลอดุลยเดชมหาราชได้พระราชทานวโรกาสให้คุณบุญยิ่งภาพรภาสีน้อมเกล้าถวายพระบรมสารีริกธาตุรวมทั้งสิ้น 617 องค์ในปีพ.ศ. 2518 และ 2521 ก่อนประกอบพิธีบรรจุณวัดอู่ทองอำเภอแกลงจังหวัดระยองเมื่อปีพ.ศ. 2533 และอัญเชิญมาประดิษฐานบริเวณหน้าอุโบสถในปัจจุบัน โดยการจัดงานครั้งนี้นับเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมสำคัญทางศาสนาที่สืบสานพระพุทธศาสนาและส่งเสริมความศรัทธาของพุทธศาสนิกชนในพื้นที่ได้อย่างยั่งยืนค่ะ